ก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าวันนี้คนเยอะมากๆ แล้วก็มีศิลปินอ่ามาหลายคนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นไอคอนแล้วก็เป็นอ่าน้องๆจาก Love by Chance ด้วย แล้วก็แบบอ่าทุกคนที่ทำมาซัมซุงก็มารวมกันอยู่ที่นี่หมดอะไรเงี้ยครับ
บรรยากาศเป็นไงคะคนเยอะมาก
ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็อ่าขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์พวกเรารวมถึงศิลปินคนอื่นๆในงานนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ผมรู้สึกว่ารู้สึกว่าบรรยากาศมันคึกคักมากครับผมคนเยอะมากคือไม่เคยเห็นคนในลานเซ็นทรัลเวิลด์แบบเยอะขนาดนี้ก็
ได้ลองสัมผัสเล่น Galaxy เอส สิบ แล้วหรือยังแล้วตอบโจทย์เรายังไงบ้าง
ครับผมผมว่าที่ที่ดีเลยก็คือฟังก์ชันใหม่แล้วก็ความเร็วของเครื่องด้วยครับผม เร็วมากๆแล้วก็แบบตอบสนองไวมากๆครับ เวลาเล่น
ผมรู้สึกว่าที่ผมชอบมาก ๆ คือ Steadicam ครับ คือมันรู้สึกว่ามันช่วยให้แบบให้แบบเราสามารถถ่ายวิดีโอแล้วแบบด้วยความที่ผมเองเป็นคนแบบไฮเรียกว่า hyper มั้งครับ แบบเป็นคนอยู่ไม่ค่อยนิ่งแล้วแบบมือสั่นอะไรเงี้ยแล้วแบบพอพอเราถ่ายมันทำให้ทุกอย่างมันนิ่งแล้วแบบวิดีโอที่ออกมาหรือรูปที่ออกมามันดู professional มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับผมก็สำหรับผมคิดว่าน่าจะเป็นโหมดที่สามารถถ่ายตอนกลางคืนได้ดีครับผมอย่างผมผมเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปกลางคืน หรือว่าชอบถ่ายที่มันมีแสงน้อยมันก็จะแบบละเอียดขึ้นครับ
ก็ ก็ดีเนาะเหมาะกับเขาเรียกอะไรเทรนด์คนยุคใหม่
ใช่ครับเป็นเป็นมันมันคือแบบไลฟ์สไตล์บวกกับความแบบความดีไซน์ที่มันสวยอะครับผมครับผม
ชอบชอบอะไรในในซัมซุง Galaxy เอส
ผมว่าตัวตัวที่แบบโดดเด่นที่สุดในในตัวกล้องน่าจะเป็นตัวกล้องครับผมในโทรศัพท์ครับ
มีแบบหน้ากล้อง
ใช่มันคือมันคือมันมีฮะก็แล้วมันก็มีฟังก์ชันแบบเยอะแยะมากมายข้างใน มันจะมีโหมดแบบโหมด auto โหมด pro โหมดเซลฟี่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ว่าไปเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะแต่พูดถึงคอนเสิร์ตเป็นไง
ครับ
คะก็ทัวร์หมดแล้วเนาะ
ครับ
ใช่ครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างใกล้แล้ว
ก็อ่ะ
รู้สึกใจหายเหมือนกันครับที่โปรเจกต์ใกล้จะจบ แต่ว่าพวกเราก็จะเต็มที่ในวันคอนเสิร์ตสุดท้ายที่ The Final Concert En Route ครับที่ The ที่ Impact Arena เมืองทองธานีวันที่ เก้า มีนาคม
เราเหลือกันอีก สอง รอบนะครับเอ่อตอนนี้สามารถจองบัตรได้แล้วนะครับผมทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ รอบ The Extra Show ครับผม
สุขภาพแข็งแรงกันดี
แข็งแรง
ยิ้มตอนนี้ยังดีอยู่ครับณตอนนี้ก็ยังก็ก็ยังแข็งแรงสมบูรณ์กันอยู่ทุกคนครับผมก็ลุยลุยลุยซ้อมกันอยู่เรื่อยๆทุกวัน
พี่เจเจโอเคไหมแบบช่วงนี้แบบพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ย
โอเคครับ โอเคครับ แข็งแรงดีครับครับ
ความพร้อมเราสำหรับเวทีสุดท้ายนี้ยังไงบ้าง
หมายถึงว่าณปัจจุบันเหรอครับ ตอนตอนนี้คือเราไม่สามารถตอบได้เลยว่าเราพร้อมขนาดไหนครับอ่าวันวันที่เราพร้อมที่สุดน่าจะเป็นวันที่โชว์คอนเสิร์ตนั่นแหละครับเพราะว่า ผมคิดว่าถ้าถ้าวันนี้เราแบบเราพร้อมแล้วอะเดี๋ยววันคอนเสิร์ตอะเราจะพร้อมมากกว่านี้ครับผมครับ
แล้วก็จะคิดถึงกันไหมคะอีกสองอาทิตย์เก้ามีนาแป๊บเดียวเอง
อ่าเร็ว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  ถึงแล้ว
ถ้าถามว่าคิดถึงไหมคงจะคิดถึงอยู่แล้วครับผม อยู่ที่ว่าจะคิดถึงมากหรือคิดถึงน้อยก็ว่าไปครับผม
ไม่ไม่ไม่เสียน้ำตาแล้ว
โอ้คอนเสิร์ตเสียน้ำตานี้ต้องถามเติร์ดครับ
ก็จริง ๆ เสียน้ำตาก็คือร้องไห้กันมาแล้วทุกคนยิ่งแบบ ออนรู้ที่เราไปอีกเนาะ คือร้องไห้กันเกือบทุกที่เลย แต่ว่าตอนนี้ก็เวลามันเหลือน้อยแล้วก็พยายามจะเก็บเกี่ยวทุก moment ให้คุ้มที่สุด
บัตรบัตรเราขายหมดแล้วเนาะ
อ่ายังยังบัตรรอบรอบตอน
Extra Show ช่วงบ่ายครับ
เหลือเหลือเหลืออ่ารอบ Extra Show ครับคือรอบบ่ายสองครับผมก็ยังมีบัตรว่างอยู่ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปใน Ticket Major ได้เลยครับผม
แอบแอบถามละครนิดนึงได้ไหมคะแตงโมเป็นไงบ้างคะ feedback feedback ซีรีส์
เอาตอนตอนนี้เลยครับ เอาพูดพูดโดยรวมดีกว่าครับ คือคือตอนนี้อ่าซีรีส์ของเราเรื่อง Great Man Academy ก็ฉายไปแล้วครับผม แล้วก็ตอนวันพุธเนี่ยจะเข้าตอนที่ สี่ แล้ว ก็กระแสตอบรับดีมากๆเนาะ ครับผม
ไม่มาแล้วเต่างอยเต่างอย
ไม่มาครับ ก็อย่างอย่างที่เห็นไปใครใครที่สงสัยว่าเต่างอยคืออะไรเงี้ยก็ลองกดเข้าไปในอ่า LINE ที วี ได้เลยแล้วก็กดดูใน Great Man Academy ครับ
แต่ไออยู่ในฉากนั้นด้วย
ครับอยู่ครับก็ ก็เอาจริงๆที่ที่เห็นว่าพี่เวียหันหลังมาแล้วก็ยิ้มหัวเราะขำอะไรเงี้ยครับก็คือก็คือไม่ได้ไม่ได้เป็นการแสดงครับเป็นเป็นเป็นการหลุดขำจริงๆข้างในกองใช่ครับเพราะว่าด้วยด้วยความที่พี่เจมส์เขาเต้นแล้วเขาน่ารักมากอะไรเงี้ยเราเราก็เลยรู้สึกตลก
ก็ยังฝากได้
ใช่ครับผมก็สามารถไปติดตามได้ครับผมในในใน LINE ที วี เท่านั้นครับ
กำลังค่ะขออนุญาตถามที่เราโดนกระแสดราม่า
ครับผม
ตอนนี้เป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
จริงๆก็จริงๆเหมือนว่ามันก็ผ่านมาแล้ว ผมก็เหมือนได้เจอคอมเมนต์อะไรเงี้ยแล้วก็ได้มีทางได้คุยเหมือนว่าจริงๆเราก็ไม่รู้ตัวแหละ แต่ก็มีเพื่อนๆเตือนอะไรเงี้ยแล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เหมือนคอมเมนต์มาทำให้ผมเหมือนได้ปรับตัวไปในอนาคตด้วยครับ
จริงๆเราได้ไปอ่านคอมเมนต์
ก็ดูบ้างครับผมก็เหมือนแบบได้คุยก็เหมือนเราก็ก็ได้แบบปรับอะไรบางอย่างไป
อันนี้ก็ปรับเปลี่ยนปกติเนาะ
ครับผม
เสียใจไหมคะบางทีคอมเมนต์ก็รุนแรงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็มีบ้างแต่ว่าเพื่อนๆหลาย ๆ คนก็คอยให้กำลังใจครับ
หลังจากนี้การตอบคำถามเราจะต้องแบบ ระวังมากขึ้น
ก็อาจจะมีสติมากขึ้นครับผม